สวัสดีค่ะ Home Buyer Hot Deal นะคะ วันนี้พามาดูของดีของหายากเป็น Rare Item อีกแล้ว แนะนำเลยนะ ใครกำลังอยากได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ ๆ พื้นที่ใช้สอยเยอะ ๆ ที่ดินกว้าง ๆ กว่า 90 ตารางวา เพื่อที่จะสามารถอยู่อาศัยกัน 3 Generation ได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็มาที่นี่เลยค่ะ ภัสสรวงแหวนรามอินทรา โอ้โห ทำเลเนี่ยก็ดีมาก อยู่ติดถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกเดินทางสะดวกสบายค่ะ และหลังนี้แปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายของโครงการนะคะ เพราะฉะนั้นให้ราคาพิเศษไปเลย 12,990,000 บาทเท่านั้นเองอ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดกันค่ะ นี่คือบ้านเดี่ยว 3 ชั้นนะคะ ออกแบบในสไตล์โมเดิร์นดูเข้ากับยุคสมัยค่ะ การตกแต่ง facade ด้านหน้าจะเห็นว่ามีทั้งส่วนที่เป็นประตูหน้าต่างเป็นกระจก คือเวลาที่เรามองดูบ้านเราแล้วเนี่ยเราได้ความโปร่ง เราได้ความสบายตาจริงๆ หลังนี้ชื่อว่า Pelegant นะคะ type ใหญ่ที่สุดเลย พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 274 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันเอาเฉพาะหลักๆก่อนนะ 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ มี 2 ห้องพักผ่อน มีห้องครัว มีห้องแม่บ้าน แยกให้ชัดเจน แล้วก็บริเวณโรงรถ จอดรถได้ 2 คัน และอย่างที่บอกค่ะ ที่ดินกว้างมาก 92.8 ตารางวา เนี่ยดูสิ บ้านหลังใหญ่ที่ดินก็เยอะ เหมาะเจาะลงตัวกันจริง ๆ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในค่ะ ว้าว นี่แหละค่ะ ภายในบ้านเดี่ยว 3 ชั้นแบบ Pelegant นะคะ อยู่ในโครงการภัสสรวงแหวนรามอินทราค่ะ พื้นที่ชั้นล่างเนี่ย โอ้ ปลอดโปร่งมากๆอ่ะ คือประตูหน้าต่างที่อยู่โดยรอบเนี่ย นอกจากทำให้แสงสว่างเข้ามาแล้ว มองดูสบายตาแล้วเนี่ยยังรับลมได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ layout พื้นที่ชั้นล่างนะคะ จะเห็นว่ามีส่วนที่เปิดโล่งเยอะมากเลยนะ เพื่อที่ว่าครอบครัวใหญ่จะได้ใช้เวลาร่วมกันได้อย่างเต็มที่ค่ะ โซนตรงนี้นะคะก็เหมาะที่จะเป็น living room จัดเป็นห้องนั่งเล่น เป็นโซนรับแขกได้สบายเลยค่ะ โอ้โห พื้นที่ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสวนให้เราปลูกต้นไม้สวยๆ เพิ่มเติมได้อีกเยอะเลยทีเดียวแหละ อ่ะ ด้านนี้ด้านข้างต่อเนื่องกันมา นี่กว้างๆตรงนี้นะ เป็นพื้นที่ dining ค่ะ โต๊ะอาหารจะเป็น 6 ที่นั่งเป็น 8 ที่นั่งได้หมดเลย แล้วบรรยากาศก็คือโปร่งมาก ด้านหน้าเปิดโล่งไปที่สวนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีหน้าต่างรับลมเข้ามาได้เต็มที่เลยทีเดียวแหละ โอ้ สวย นี่ยังไม่หมดค่ะ ความสะดวกสบายก็คือตรงส่วนนี้ dining ใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านนี้ จะเป็นห้องครัวไทยที่เตรียมไว้ให้ บริเวณด้านนอก ที่ยังว่างๆอยู่เพิ่มเติมได้นะคะ จะมีส่วนของ pantry หรือว่าจะเพิ่มเป็น island เป็นครัวฝรั่ง อันนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัย แล้วแต่ความชอบของเจ้าของบ้านเลยค่ะ พื้นที่เขาเยอะทำอะไรก็ได้ สวยงามไปหมดเลยอ่ะห้องครัว นี่ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของห้องครัวนะคะ คือถ้าอยากได้ครัวปิดเนี่ย ก็ใส่บานเลื่อนตรงนี้เข้าไปบานเดียวจบเลย ด้านในงานระบบต่างๆ เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าต่างระบายอากาศ แล้วก็ประตูเชื่อมกับหลังบ้าน ซึ่งเป็นทางเข้าออกของแม่บ้านด้วยนะ เพราะว่าห้องพักกับห้องน้ำเขาแยกสัดส่วนออกไปอยู่ด้านนอก โอ้ ลงตัวมาก ยังมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ด้านนี้ค่ะ บ้านหลังใหญ่จริงๆ ว้าว ห้องนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ คืออย่างที่บอกนี่สำหรับครอบครัวขยายอาจจะมีผู้สูงอายุมีคุณปู่คุณย่า เพราะฉะนั้นสามารถจัดห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 5 อยู่ชั้นล่างแบบนี้ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันได แล้วก็ฟังก์ชันเขาจัดไว้ให้สวยงามน่าอยู่นะคะเนี่ยหน้าต่างระบายอากาศได้สบายเลย แล้วก็ที่สำคัญ มีห้องน้ำส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อย ดูสิ สบายมากๆ อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะ คือถ้าบ้านไหนไม่มีผู้สูงอายุ หรือว่าผู้สูงอายุยังแข็งแรงอยู่เดินขึ้นบันไดได้ อยากจะปรับเปลี่ยนการใช้สอยห้องนี้ เป็นห้องทำงานส่วนตัวเป็น entertainment room ของบ้านเราได้หมดเลยค่ะ โอ้โห ชอบตรงนี้ นี่เห็นไหม ประตูนี่เปิดเชื่อมกับส่วนด้านข้างได้นะคะ แล้วเราก็สามารถเพิ่มเป็น deck ให้เดินออกไปรับลมด้านนอกได้อีก โอ้ สวยงามทุกห้องจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวขึ้นไปดูบนชั้น 2 กันค่ะอ๋อเกือบลืมไป นี่หน้าบันได ห้องน้ำส่วนกลางของชั้นล่างนะคะทำเป็น powder room ค่ะ นั่นก็คือเป็นห้องน้ำแบบแห้ง เพราะฉะนั้นใช้งานสะดวกแล้วก็ดูแลทำความสะอาดได้ง่าย ลืมบอกไปค่ะ ผนังบ้านที่อาจจะเห็นว่า ลงเฉพาะสีรองพื้นไว้ อันนี้คือส่วนที่โครงการตั้งใจเตรียมไว้เท่านี้นะคะ เพราะว่าหลังจากซื้อและโอนเสร็จเรียบร้อย ติดวอลเปเปอร์ให้ฟรีทั้งหลังเลยอ่ะมาทีนี้ขึ้นไปดูชั้นบนกัน โอ้ โถงบันไดสวยนะคะ คือเปิดเป็นช่องเปิดโล่งแบบนี้ทำให้โถงบันไดเนี่ยโปร่งสว่าง ไม่อับทึบเลยอ่ะ ดูดีมาก บนชั้น 2 ค่ะ ชั้นนี้จะเป็นพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวนะคะ มี 2 ห้องนอน และหนึ่งในนั้นก็จะเป็น Master Bedroom ด้วย โอ้โห ห้องกว้างนะคะ คือโซนแรกเข้ามาเนี่ย ลักษณะ layout ของห้องจะคล้ายๆ ห้องพักในโรงแรมนะคะ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ โซนนี้เนี่ย เราสามารถ built in ให้เป็น walk in closet เป็นห้องแต่งตัวได้เลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่เชื่อมโยงกับห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ที่ใหญ่มาก มาดูก่อนมาดูก่อน นี่ เห็นไหมคะ ฟังก์ชันเนี่ย ครบเลย อ่างล้างหน้า แยก his and her มีส่วนของสุขภัณฑ์ มี bathtub มีห้อง shower อาบน้ำ แยกสัดส่วน แล้วก็รวมถึงด้านนอก เห็นไหมคะ นี่สามารถจัดเป็นสวน โอ้โห คือบรรยากาศเนี่ยดีดีสวยงามค่ะ อ่ะ แล้วทีนี้มาดูต่อ ไหนดูซิ นี่เดินเข้ามาค่ะ โซนนี้อยู่ใกล้ระเบียง เห็นไหมคะ โอ้โห ลมดีมากเลย ตรงนี้เป็นพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวนะคะ จะเป็น daybed เป็นชุดโซฟา เป็น recliner เอนหลัง โอ้โห happy มาก ๆ แล้วก็ด้านในสุด ค่อยเป็นเตียงนอนค่ะ King Size ใหญ่พิเศษจัดมาได้เลยโต๊ะข้างสองข้าง แล้วก็built-in ชั้นวางของชั้นวางทีวี การตกแต่งเนี่ย แล้วแต่เจ้าของบ้านเลยค่ะ โอ้ สวยมาก ห้องปลอดโปร่ง สว่างสบายตาที่สุดเลย ทีนี้ไปดูห้องนอนที่ 2 อยู่ด้านข้าง ด้านนี้ค่ะอ๋อดูสิ อันนี้อยู่โซนหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นด้านหน้าต่างบานใหญ่มาก แล้วก็จะมี grille อยู่ด้านนอกก็จะช่วยพรางสายตา แล้วก็ช่วยพรางแสงแดดได้ด้วย ห้องกว้างค่ะ วางเตียงใหญ่ได้นะ เฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้อื่นๆได้ครบเลย แล้วก็รวมถึงทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว นี่อยู่ด้านนี้ โอ้โห สุดยอดอ่ะโอ้ใช้งานสะดวกสบายมากเลยทีเดียว ชั้น 3 แล้วค่ะ แบบบ้าน Pelican นะคะ บ้านเดี่ยว 3 ชั้นอยู่ในโครงการภัสสรวงแหวนรามอินทรา โอ้โห นี่ดูสิ 1 ห้องนอน 2 ห้องนอน และโถงกลาง อย่างที่บอกค่ะ บ้านนี้มี 2 ห้องนั่งเล่น เพราะฉะนั้นโถงกลางบนชั้น 3 ก็สามารถเป็น Family Area ได้เลย หรือแล้วแต่นะคะ คุณอาจจะกั้นห้องให้เป็นห้องพระก็ได้ อันนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ความปลอดโปร่งทุกๆชั้นของบ้านหลังนี้ สว่างสบายตามากๆที่ชอบ เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆ นี่คุณดู คือจะมีช่องแบบนี้ แล้วด้านนอกก็จะเป็นพื้นที่สามารถวางคอมเพรสเซอร์แอร์ได้เห็นไหม เราไม่ต้องไปห้อยคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้หน้าบ้าน ให้มันดูรก ให้มันดูไม่สวยงาม เขาจะมีที่วางอยู่ตรงนี้ แล้วด้านหลังก็มีอีกจุดหนึ่ง โอ้โห คือคิดละเอียดมากๆ อ่ะ ทีนี้มาดูห้องนอน แล้วแต่นะคะ จะเรียกว่าห้องนอนที่ 3 ห้องนอนที่ 4 ห้องไหนก็ได้ คุณดูดิ กว้างมาก โอ้โห คือ เนี่ย พื้นที่ส่วนของเตียงนอน king size จะมีส่วนของโต๊ะทำงาน โต๊ะทำการบ้าน หรือว่าด้านนี้ walk in closet นะคะ เตรียมพื้นที่ไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเลย ก็คือให้ดูเนี่ย เปิดประตูเข้ามาปุ๊บ ห้องแต่งตัว มีห้องน้ำส่วนตัว แล้วด้านหน้ามีระเบียงออกไปรับลมได้ ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนของ ห้องพักผ่อนส่วนตัว ถ้าเทียบกับบ้านหลังอื่นๆนะ ห้องนี้เป็น master bedroom ได้เลย โอเคมากอ่ะ มาดูต่ออีกห้องนึงค่ะ มาเลย ตามมาเลย ห้องด้านหลัง นี่ค่ะ นี่เห็นไหม อย่างที่บอก มีหน้าต่างแล้วก็มีพื้นอยู่ด้านนอกที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์ได้ เห็นไหม เราสามารถวางโดยที่ไม่เกะกะ แล้วก็ไม่รบกวนพื้นที่ใช้สอย อันนี้เป็นห้องนอนที่เท่าไหร่แล้ว ที่ 4 ห้องนอนที่ 4 นะคะ นี่ มีระเบียงอยู่ด้านนี้ด้วย คือสามารถออกไปรับลมได้ทุกห้องนอนเลยนะ ห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านนี้ ทุกห้องเป็นห้องใหญ่ วางเตียงใหญ่ เฟอร์นิเจอร์ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ลงตัวครบหมดทุกอย่าง สะดวกสบายที่สุด โอ้โห นี่ค่ะ พื้นที่ส่วนกลางของโครงการภัสสรวงแหวนรามอินทรานะคะ เขาจัดไว้ให้ครบสวยงามน่าใช้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณคลับเฮาส์ขนาดใหญ่นะคะ มีพื้นที่สำหรับ Co-working Space มีล็อบบี้สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็รวมถึงสระว่ายน้ำ แล้วก็รวมถึง fitness room ครบเลย ด้านนอกก็จะมีพื้นที่สีเขียวค่ะ เป็นสวนพักผ่อน พร้อมสนามเด็กเล่น คือเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ใกล้ชิดธรรมชาติสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ และที่น่าสนใจที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ location ค่ะ บอกเลยว่าตรงนี้ตำแหน่งที่ตั้งโครงการดีมากๆ ด้านหน้าคือถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ อยู่ในช่วงที่ใกล้กับแยกถนนหลักรามอินทราค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปพื้นที่ใจกลางเมือง หรือว่าออกไปในย่านอื่นๆของกรุงเทพมหานคร เลือกใช้ได้ตามสบายเลยค่ะ ทั้งถนนรามอินทรา ทั้งวงแหวนกาญจนาภิเษกแล้วก็รวมถึงทางด่วนฉลองรัชด้วย และล่าสุดมีเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ รถไฟฟ้าสายสีชมพู มีเป็นทางเลือกสำหรับการเดินทางที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้สิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตด้านอื่นๆนะคะ เพียบพร้อมหมดเลย ใกล้โครงการที่สุดก็คือแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ พรอมนาดก็มีนะ โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานโรงเรียนดีๆ มีครบทุกอย่าง และสุดท้ายค่ะ อย่างที่บอกใครกำลังหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่จะรองรับการอยู่อาศัยของครอบครัวขยาย มีอยู่ด้วยกัน 3 เจเนอเรชันเนี่ยบอกเลย อยู่ที่นี่สะดวกสบายอย่างแน่นอน บ้านเดี่ยว 3 ชั้น PRELEGANCE ค่ะ พื้นที่ใช้สอยถึง 274 ตารางเมตร เป็นที่ดินแปลงใหญ่ด้วยนะ 92.8 ตารางวาค่ะ นี่คือบ้านเดี่ยว 3 ชั้นหลังสุดท้ายของโครงการแล้วด้วย เพราะฉะนั้นได้ราคาพิเศษไปเลยค่ะ 12,990,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจต้องรีบเข้ามานะคะ แปลงสุดท้ายหลังสุดท้ายแล้วสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ พร้อมโอนได้ทันที ที่นี่ภัสสร วงแหวนรามอินทรา ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ